สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องพังบัวตองสายจ๊วดครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่วัน และคุณแม่ FC หลายๆ ท่านครับ ที่ท่านมอบฟักทองให้น้องช้างได้ทานครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่วันอีกครั้งครับ ก็ขอให้คุณแม่วันมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ ร่ำรวยเงินทองครับ กราบขอบคุณช่องพลายวันชัยด้วยครับ ที่เป็นสะพานบุญ ที่เอาฟักทองมาให้น้องช้างที่ปางช้างไทยทัพพยาครับ พ่อควาญต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆ ครับ เดี๋ยวพ่อควาญก็จะนำฟักทองไปแบ่งน้องช้างได้ทานครับ เหลือจากน้องช้างทานแล้วก็จะให้คนทานด้วยครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญใจดีที่ท่านเมตตาลูกฟักทองกับหน่อไม้มาแบ่งปันพี่น้องชาวช้างที่ได้ตกงานลำบากอยู่ที่ปางช้างไทยทัพพยาครับ ต้องกราบขอบพระคุณช่องพลายวันชัยมากๆ ครับ ที่เป็นสะพานบุญให้กับน้องช้างหลายๆ เชือกได้ทานลูกฟักทองครับ ช่วงตอนเย็นๆ ก็จะให้พ่อควาญแต่ละเชือกมาเอาฟักทองไปให้ช้างได้ทานครับ เหลือจากช้างทานแล้วก็ให้คนทานด้วยครับ ช่องพังบัวตองไม่มีอะไรที่จะตอบแทนครับ นอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่วันและคุณแม่ FC ที่อยู่ช่องช้างพลายวันชัยครับ ต้องกราบขอบคุณ ก็ขอให้แม่ FC ทุกท่าน และคุณแม่วันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ และกราบขอบคุณพลายวันชัยครับ ที่เป็นสะพานบุญให้น้องช้างหลายๆ เชือกได้ทานครับ กราบขอบคุณครับ กราบขอบคุณมากๆ ครับ ครับ ชมเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องพังบัวตองของเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ พ่อควาญก็ขอคำว่าลาไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ